นี่ครับ ผักใส่ผักไปนะครับ แซ่บนะครับไปเลยงานครับ ใส่ผักและเนื้อปลาของเราลงไปครับ แล้วก็เส้นขนมจีนครับ เนี่ยห่อใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ห่อใหญ่ๆอย่างนี้ครับแล้วก็ราดน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราลงไป แซ่บๆนะครับ อืม อร่อยครับ เนี่ยผักเหมือนเดิมครับ ใส่เนื้อปลาลงไปครับ แล้วเส้นนมจีนครับ เส้นนมจีนใหญ่ๆครับเยอะๆนะครับห่ออย่างเงี้ย เมียงปลาทูแซ่บๆคำใหญ่ๆเลยฮะ อืม อร่อยครับ เมี่ยงปลาทูแซ่บๆ ห่อเหมือนเดิมนะครับนี่ครับผักขนมจีนเหมือนเดิมครับ กินคนเดียวนะครับ อืม เราดำจิ้มเข้าไปคำใหญ่ๆเหมือนเดิมครับ มาครับ ผักนะครับ ใส่เนื้อปลาลงไปนะครับกินแต่กินระวัง ระวังกลางนิดนึงนะครับ ขนมจีนครับ ลุยครับ
ใส่ผักเหมือนเดิมนะครับ เนื้อปลาลงไป ขนมจีนใหญ่ๆนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆราดลงไปครับ ราดละ คำใหญ่ๆเลยครับมาครับ อืม เมนูนี้ครับ ต้องกินผักเยอะๆ อืม เนื้อปลาครับ ขนมจีนครับ ใส่ขนมจีนไปด้วยนะครับ คำใหญ่ๆเหมือนเดิม เลยครับ อืม ผักเหมือนเดิมครับ เนื้อปลา ใส่เนื้อปลาเยอะๆ ขนมจีนเนี่ย คำใหญ่ๆจะเสียบ ราดน้ำจิ้มไป